สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็ออก หน้าออกสวนแต่เช้าครับ ว่าสิไป เก็บกระโปะยางไว้เนาะ ไอ้หัวหน้าซองไอ้หัวหน้านกคุมอื่นมาบอกแต่เช้าเพราะว่า เมื่อคืนนี่ฝนตก เบิดคืนเนาะก็น้ำขึ้นน้ำท่วมไอ้ น้ำห้วยแมงมันขึ้นเพิ่นว่าน้ำห้วยมันขึ้น ก็เลยมันย่านมัน ไอ้ไหลเอากระโปะยางไปนำเนาะครับก็สิ ไปเก็บกระโปะยางไว้ครับ กำลังสิออกไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เอาครับ ก็กำลังออกไปครับ ทางก็บ่เละปานใดครับถ้าว่าฝนตกแฮงเมื่อคืนนี้มันก็ตกแฮงเนาะก็บ่เละปานใด แต่ฝนตกลิ้นน่ะเละเป็นเละทางไปนานี่โอ้ยไปยากครับ นี่เมื่อคืนนี่ฝนมันตกแฮงเนาะ ทางก็สิถือว่าบ่เละนะ แต่แม่นตกลิ้นนี่รถ ไปยากเนาะรถปิกอัพเฮาเนี่ย ฝนตกเบิดคืนแหละครับประมาณตั้งแต่ สามสี่ ทุ่มพู้นแหละเมื่อคืน จนแจ้ง ปกติก็แถวนี้แหละครับมันเละเป็นเละเลยถ้าฝนตกลิ้นนี่ อันนี้มันก็ บ่เละเนาะดินมันก็ถือว่ามันอยาก มันบ่ค่อยอยากเป็นตมมันอยากเป็น อยากแน่นแน่อยู่เพราะว่าฝนตกแฮง ถ้าตกลิ้นเปาะๆแปะๆนะโอ้ย ไปยากเลยครับเส้นนี้แถวนี้ โอ้ เสียแล้ว ก็เพิ่งมาฮอดเนาะครับมาฮอดสวนยาง ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกมาก็ยากก็เลยขี่รถใหญ่ออกมาครับ มากับบักไข่ตุ๋น โอ้น้ำขึ้นแห้งขนาดเลยครับ โปะยางมันไปเบิดดอกบ่จัก นี่เนาะครับ ตัวสะพานที่เป็นอุโมงค์นะครับน้ำท่วมหมดเลยครับ โอ้ กระโปะทั้งหลังน่าจะไปเบิดแล้วบ่จัก ผมก็บ่คิดว่ามันสิขึ้นนะ บ่คิดว่ามันสิตกอีกเพราะว่า เมื่อคืนนี่เอ้ยเมื่อวานนี่ก็กรีดยางกลางเว้นอยู่เนาะก็บ่ได้เก็บผมก็ได้ บัดเมื่อคืนนี่มันยังมาอีกอยู่ นี่เลยครับโอ้ น้ำขึ้นแห้งเลยครับบ่เห็นเลยสะพานอยู่นี่ อุโมงค์นะครับเป็นอุโมงค์อยู่นี่ โอ้ ตัวนี้ก็สวนมันที่ผมมาฉีดยา ฆ่าหญ้าแหละครับ ที่ถอยปีกายแหละสวนมันตัวนี้ปีกายนี่ถอยเอาเนาะ มันเน่า ปีนี้มันก็ยังบ่ทันเน่าดอกแต่ว่ามันก็ จักสิเป็นจั่งใดล่ะครับน้ำท่วมเบิดหูน้ำทังมาเบิดก็บ่รู้ว่ามันสิส่ำใด น้ำแห้งเติบนะครับ น้ำพาปลามันมาเลยเนาะ จักสิเหลือมันส่ำใดแล้วมันก็ได้ นะครับ นี่สวนยางน่องแหละครับ เดี๋ยวรถสามสิบหกไถแหละ มันอยู่ติดห้วยเนาะน้ำน้ำมามันก็จะเป็นแนวนี้แหละครับลำบากแนวนี้แหละ น้ำแบบมาอย่างแห้งเลย ตรงนี้เป็นอุโมงค์นี่คิดว่ามันน่าจะ โอ้น่าจะรู้แหละครับเบิ่งทรงนี่น้ำมันโตนแห้งบ่นี่ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดบ่อยากได้มาตรฐานปานใดนะเบิ่งก็ได้ ป้ายก่อสร้างอยู่ตรงนี้ก็ไปแล้ว น้ำมันพาปลามันมาแต่พูดแล้วครับ โอ้เสียดายมันกำลัง งาม มันกำลังงามครับว่าแม่น้ำสิบ่ขึ้นปีนี้ จักสิเหลือส่ำใดละ เฮ็ดตุน มึงลงมาอาบน้ำเร็วๆ มานี่ มานี่มึงไปอาบน้ำนะเพียวมานี่ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหลังครับว่า มันสิเอาไปจากโปะ มันสิท่วมส่ำใด ทางหลังสวนยางเนาะเพราะว่าน้ำมันมาทางหลังสวนยางครับ พุละไปหลังๆพุละครับ มึงมานำหยังฮะ โอ้บังเนี่ย ว่าแต่เห็นสตาร์ทรถครับ <laughs> อยากมานำรถ ติดรถแล้วไปใส่ก็อยากไปนำ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหลังบุครับหลังสวนยางบุละ มันขึ้นสูงปานใด โอ้นี่ครับมาฮอดทางหลังแล้วครับ น้ำขึ้นท่วมเลย โปะยางมันจักสิเหลือหรือบ่ สิเสียไปหลายโปะอยู่ปะจักครับโอ้ น่าเลย น้ำขึ้นแห้งครับ โอ้แต่ จบเลย เสียหลายโปะอีกแล้วครับโปะยาง เพิ่งกรีดเมื่อวานนี่ บ่คิดว่ามันสิขึ้นแฮงเนาะ แต่ที่เสียก็เสียช่วงนี้แหละครับ ช่วงน้ำไหลไปนี่แหละ มันก็กำลังงามมันก็ได้ ก็ได้อยู่ มันอยู่ติดห้วยเนาะครับเพราะว่า ห้วยมันก็เป็นห้องน้อยๆหนึ่งดอกห้องกว้างประมาณจัก โอ้ประมาณจัก ห้าหกเมตรนี่แหละครับ ทีนี้น้ำมันมามันก็ น้ำมันมาแห้งครับ โอ้ทางนะ เดี๋ยวนี้น้ำมันไหลผ่ามาเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นที่เนาะแต่เก่าเคยใส่มันอยู่มันใส่บ่ได้ เพราะว่าเวลาน้ำมาแล้วมันบ่ได้คือแนวนี้แหละ โอ้น้ำมาแห้ง โปะยางกันเหลือเท่าไรก็เอาเท่านั้นแหละครับ สิบ่ได้ลงไปงมเอาดอก ได้เท่าไรก็เอาเหลือเท่าไรก็เอา มาแห้งเนาะ ซื้อใส่กระโปะละ เจ็ดแปดบาท ซื้อใหม่ก็ได้ แต่เสียดายแต่ป่ามันแล้วมันกำลัง ว่าสิได้ขุดแบบงามๆน้ำบ่ ท่วมมันบ่เน่าว่าปีนี้ แต่อันผัดมุ่นเบิดแล้วครับทางน่ะ โอ้ เสียดายแล้วครับ แถวนี้เป็นอีเหลืองน้อยครับนี่กำลัง มันกำลังงามกำลังอันนั้นมุ่นหมดแล้ว แบบได้ละ เสียดายมันครับโอ้ ตัวสีเน่าก็สิมีอยู่ไปจังละใบกำลังเริ่มเหลือง น้ำมาแห้งเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่นาครับบัดนี้นาก็ท่วมคือกัน เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่นาครับ นะครับก็มาฮอดเที่ยงนาล่ะ เถียง หัวหน้านกขุมอืดเพิ่นมาอยู่เนาะ เพิ่นมาเฮ็ดมักพริกมักหยังอยู่นี่ ท่วมพริกเพิ่นบ่น้ำ โอ้ก็ใครแต่มันบ่ท่วม เข้าเนาะแต่เข้ามันผ่ามันอีกแล้วครับ ผ่าหน้ามันนี่ โอ้ มาแต่ผู้ผ่ามันนี่แหละ นี่ยังถือว่าโชคดีอยู่มันบ่ท่วม น้องสะเพิ่นก็เอาปลามาปล่อยเนาะ อ่าน้องคุมอืดน้ำปลามาปล่อยเพิ่นไปแก่ปวกมาพอ ปวกมาเกลือปลาโอ้ กระโดดแท้ ใครแต่มันบ่ได้ท่วมเข้าเนาะ ตัวนี้มันพริกเพิ่น กำลังปลูกได้จัก แถวนี่ อันนี้พริกเพิ่นครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้บ่หรืออะไรผมก็บ่เข้าใจคือกัน กับหมกพริกนี่ก็ได้ แต่ว่าตัวพุ่นเนี่ยโอ้น้ำท่วมของเพิ่นครับ น้ำท่วมหมดเลย โอ้ พริกเพิ่นหาแต่ปลูกแล้วครับ ตัวนี้ก็บ่รู้ว่า ตัวผู้บ่หรืออะไรตัวพุ่นตัวแม่บ่ บ่เข้าใจคือกันเด้อนี่ก็ได้ นี่ครับตัวนี้น้ำท่วมของเพิ่นเลยโอ้ เสียดายแล้วหาแต่ปลูกแล้วนี่ เออ น้ำท่วมเบิดครับตัวนี้ อืม หัวหน้ามันมาแต่พุ่นเนาะผู้ทั้ง อุโมงค์พุ่นละ ไหลมานี่ แต่เก่ามันก็มาแห้งกว่านี้อยู่ครับมันสิท่วมมันสิไหลไปนี่ไหลผ่านาไปนี่ แต่เก่ามันท่วมนาเบิดตั้งแต่สมัยไอ้ปีไอ้ พายุโพดุลเนาะ ตัวนี้มันยังไคอยู่มันมานี่แหละมันก็หักออกไปพุ่น มันอยู่ไปฝั่งพุ่น มันก็ท่วมแต่ตัวนี้แหละครับท่วมแต่ให้มักพริกเพิ่นนี่ แต่เก่าท่วมนักกว่านี้ มันท่วมเบิดเลยแหละนาแถวนี้ ท่วมมักพริกเพิ่นซ้ำหาแต่ปลูกแล้วเนาะ ไข่ตุนมาไหมมาไหม ไปเฮ็ดหยังพริกเขานะ มาไข่ตุนเบิ่ง <coughs> ยังใครแต่บ่ได้ท่วมเข้าเนาะ น่าสองสาวมาบอกแต่เช้าผู้น่าจะเพิ่นจะออกมาแต่เช้าแล้วก็ เขาเมื่อบอกผมบ่จักแหละ แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นอยู่นะ จักสิแม่นเพิ่นไปไส เอาละครับผมคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะเลาะเบิ่งหน้าเนาะ เลาะเบิ่งหน้าจะข้าวก่อนครับ ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับช่อง YouTube เทวดาออนทัวร์ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ